ผมเฉย
สงสาร ก็เลยถามคิมมี่ก่อนไงแล้วเลยบอกว่าตกลงอย่าพูดจะถามว่า quest ไหน
เติมน้ำมัน เอ
เอ
เมื่อกี้อ๋อคุณนุช report เมื่อกี้คุณนุชเดินมากับผม แล้วก็วิ่งขึ้นไปเจอศพคิมมี่ใช่ไหม
ใช่อยู่ในห้องแอดมิน
เมื่อกี้ผมแก้
มีน
เมื่อกี้คิมมี่น่าจะตายตอนที่ผมกำลังแก้อะไรวะ แก้คอม
แก้สายไฟ
แก้คอมอะไอคอมมัว
เอ รู้สึกเหมือนศพเพิ่งตายยังไงก็ไม่รู้ เหมือนมันเพิ่งหล่นลงพื้น
อันนี้ใครอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย
ผมอยู่ตรงทิ้งขยะข้างล่างครับ ข้างล่างสตอเรจ
ผม เติมน้ำมันซ้ายสุดอยู่อะ
เฮ้ยแต่ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งวิ่งมาห้องไอ้ไฟฟ้าไม่เห็นเจอใครเลย
ไอห้องที่เติมน้ำมันนะคุณแอน
ห้องข้างล่าง
พี่แอนอยู่ห้องห้องไหนอะ
แล้วผมก็วิ่งลงมาห้องนิวเคลียร์
อะไรนะพี่แอนอยู่ตรงไหนนะ
ห้องซ่อมไฟฟ้าอะไรสักอย่างอะไอ้ที่เป็นห้องไฟ
อ่า
ว่าง่ายคือ ผมอยู่ทางขวาแล้วผมวิ่งอยู่ทางขวาคนเดียว ผมไม่เจอใครเลย
ห้องซ่อมไฟทางซ้ายอะนะใช่ไหมที่ quest
ใช่ใช่
ใช่เปล่า
ผมก็ไม่เห็น ผมก็ไม่เห็นใครเหมือนกัน
นี่คือทิ้งขยะเสร็จใช่ปะนี่ก็ลงไปทิ้งข้างล่างต่อเว้ยแต่ทิ้งข้างบนเสร็จอะทำ quest ทางขวาก็คือ quest ต้นไม้อะทิ้งต้นไม้ทิ้งอะแค่นั้นแหละแต่นี่ไม่เห็นใครเลยรอบเนี้ยนี่บอกไว้ก่อน
มุดท่อไปหรือเปล่าโตโร่
มุดท่อไปล่อคีมี่นะไม่ไม่ไม่
quest quest มันทำซ้ำกันได้อะเพราะผมก็เพิ่งทิ้ง
ได้ได้
ได้ได้ quest ซ้ำได้ quest ซ้ำได้
เก็บใบทิ้ง
จำได้
skip ไหม
หรือจะไม่มีก็ได้
ไม่นะคีมี่ศพไร้ญาติ
ไม่นะคิมมี่อีกแล้วเหรอมัวแต่ เอ เอฟ เค
แยกกันหมดเลยอะ
คิมมี่
คิมมี่มัวแต่ เอ เอฟ เค ไง
ผมโหลดไฟล์อยู่อะแล้วโดนจ้วงเลย
โหลดไปแล้วโดนจ้วง
คุณทำอะไรอยู่นะ
โหลดไฟล์
ตรงที่ตายเป็นที่โหลดไฟล์
มีกลิ่นนะเราอะ
เป็นผีทำ quest ต่อได้นะ
ใช่ผมจะ เอ เอฟ เค
ทำเดี๋ยวนี้
ว่าแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เจอศพที่ห้อง med bay ตรงที่สแกนเลย
ผมยังอยู่ห้องไฟอยู่เลย
ผมอยู่ห้องไฟอะ
แต่ผมกับคุณแฮนทำไมผมไม่เจอกันคุณแฮนอยู่ห้องบนห้องล่าง
ห้องข้างล่างที่อยู่ตรงกำลังซ่อมไฟข้างบนให้ข้างล่างตรงนี้เนี่ย
เซโร่ย
ห้องซ้ายสุดใช่ไหม ผมเพิ่งวิ่งขึ้นมาห้องแอดมินนะ
ไอ้ซ้ายล่างที่ ที่ตาเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมมาซ่อมไฟอะยังซ่อมไม่เสร็จเลยวิ่งลงมา
เซโร่รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมว่าเรียกเมื่อกี้ให้มาด้วยอ่ะ
ไม่รู้
จบแล้ว กูจะเรียกให้ดูศพซะหน่อยแม่ง
<laughs>
เมื่อกี้อ่ะผมเห็นเว้ยมันมีห้อง med bay อ่ะ
อ้าว
มันมีคนอยู่สองไม่ไม่
ผมไม่เห็นใครอ่ะ
โตโร่โตโร่เห็นใครมุดท่อไปห้องไฟฟ้าปะ
นี่ดูแอดมิน อืมใช่มันมีคนมุดท่อไปห้องไฟฟ้าแน่นอนอ่ะแต่ผมรู้แค่นี้แหละแต่ว่าตอนแรกผมดูแอดมินใช่ป่ะมันมีไอ้ไอ้นางเหลืองอ่ะสองคนอยู่ห้อง med bay เว้ยสักพักอ่ะสักพักนึงมันเหลือคนเดียวอ่ะผมเลยวิ่งไปดูแม่ง จะเหลือผมเหลือศพทีเนี้ยผมเลยแบบฮะ แต่คนตอนแรกผมเป็นคนนึงคือมีคนอยู่ห้องกล้องด้วยไม่รู้ใคร
ผมผมผมอยู่ห้องกล้อง
อืม
อืม
เป็นไปได้ทั้งคู่วะเพราะว่าไอ้ห้องนี้มันมุดไปทั้งห้องไฟห้องกล้อง
มันมุดได้ทั้งสอง
แต่เมื่อกี้อ่ะ
มันมุดห้องอะไรได้
ผมอยู่ห้องข้างล่างอ่ะผมไม่เห็นคุณเฮียนะผมเติมน้ำมันเสร็จแล้วผมก็วิ่งขึ้นมาห้องกล้อง
อืมความจริงมีหนึ่งเดียว
ไม่ ผมแวะห้องนิวเคลียร์ก่อนแล้วค่อยมาห้องกล้อง แต่ผมก็ไม่เห็นใคร
แพรมีเรื่องราวจะเล่าไหมครับ
แต่
ผมก็วิ่งไปทางซ้ายแล้วก็วิ่งลงมาเลย
เฮ้ยแต่ผมไม่เห็นคนวิ่งผ่านเลยนะเว้ยทางซ้ายอ่ะ
แต่ตอนแรกเห็นเห็นนุชวิ่งลงข้างล่างผมก็เลยวิ่งไปทางซ้าย
ฮะผมไม่เห็นนุชวิ่งลงข้างล่างเลย
หลุดวิ่งลงข้างล่าง
ไม่ไม่
ไม่นุชวิ่งลงข้างล่างตั้งแต่ตอนเริ่มอะนุชก็วิ่งลงไปข้างล่าง
รถอยู่ห้องอยู่
ข้างลงข้าง
ตอนแรกผม
ข้างล่าง
ล่างตรง
ตามไปแต่
หลุด
ที่
ว่าว่าจะลงทาง
ลงข้างล่างแต่อยู่ในห้องแอดมิน
ใช่ใช่อยู่กับผมห้องแอด
อ๋อ
เดี๋ยวน
มิน
ผมก็เห็นนุชวิ่งลงไปข้างล่างพอดี
ะ ระยะเวลา cooldown killer สิบสามสิบวิ อ่า
โดนเสื้อ ผมโหวตคนที่ผมสงสัยแล้วกัน ก็ต้องมีคนสงสัยเหมือนผมบ้างแหละ
ผมก็สงสัย
ผมก็สงสัยเหมือนกัน
<laughs> อะไร
เราเตรียมเราเตรียมวิ่งหนียังเซโร่เราเตรียมวิ่งหนียัง
เรียบร้อย
วิ่งหนีโตโร่เลยทุกคน
เรียบร้อย
กุ๊กกุ๊กกู
วิ่งหนีโตโร่แล้วทุกคน
เห็นไหม
ถึงเมื่อกี้คือเสียงดวงเลยนะโตโร่
อะไรวะมัน
ในในในใจผม
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ไม่
อ่ะ
แบบเนี้ย
ไม่นี่นี่นี่นั่งคิดเวลา cooldown อยู่ไงแต่ว่านั่งคิดไปคิดมาถ้ามุดท่ออ่ะมันก็จะ
อ้าวหายไปไหนคนหนึ่งคุณครีมหาย
หายสองหายสองเลยแหละ
ได้เหมือนกัน
หายสอง
นึกออกปะ
ไม่คือนี่จะไปฆ่ายังไงนี่อยู่ห้องแอดมินฮัลโหลมันมุดไม่
นุชหาย
รู้รู้
ได้
รู้ก็ก็ถึงบอกไง
ไม่
เมื่อกี้คุณเมื่อกี้คุณแทนนี่ยืนยืนดู
ว่านั่งนั่งคิดเวลา cooldown อยู่
ไม่ผมผมสงสัยเพราะว่าผมไม่เจอคุณเฮียทั้งสองตาเว้ย
ยืนดูลากเราแบบ
นินจานี่วะ
เลย
ขึ้นลงขึ้นลงเลยนะ
นึกถึงถามโตโร่ไงว่าก่อนก่อนก่อนที่ให้พี่แอนพูดจดก่อนเลยถามโตโร่ว่ามีคนมุดท่อไหม
ไม่มองไม่ทันเมื่อกี้เข้าไปมันไปเห็นแต่ศพคุณแบมมาอยู่ตรง
เมื่อกี้ผมไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นฆาตกร
อ๋อ
จบนะ
อ้าว คิมมี่
กรรม
อยากเป็นฆาตกร
อะไรนะโตโร่
ผมหย่อนยาอยู่ตายเฉยเลย
เราจะไปด้วยกัน
โดนฆ่าคากล้องเลย
คิมมี่เอาอีกแล้ว
คิมิเอาวะ
คิมมี่
กดไป
อ้าว
อ้าว
มีศพเฉย
เมื่อกี้คิมมี่อยู่กับผม
คิมมี่กดนี่เพราะอะไรครับ
ผมจะมาบอกเฉยๆว่าผมไว้ใจเวสลิก
ว่าใช่เป็นลิก ถ้างั้น ถ้างั้น
ถ้าถ้าคุณไว้ใจไว้ไว้ใจเวลลิก
ถ้างั้น ถ้างั้นฆาตกรก็มีคนเดียวแล้วครับช็อตนี้นะ
คือนุชกับโตโร่อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่คิมมี่เราก็เดิน เราก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่ใช่เหรอคุณทีม
ใช่ก็บอกว่าผมไว้ใจคุณผม
ถ้างั้นฆาตกรมันน่าจะ
แล้วผมแล้ว
จนกระทั่ง
คนเดียว
ไฟแม่งจะดับพอดีผมรีบวิ่งขึ้นมากดก่อนที่เราจะตาย
อ้าว ถ้างั้นฆาตกรก็อยู่คนเดียวแล้วแหละ
จนกระทั่งคุณแทนวิ่งลงมา จนกระทั่งคุณแทนวิ่งลงมาแล้วคุณขึ้นไปกดอ่ะ
ใช่
คุณแทนมีอะไรสารภาพไหมครับ
พอนุชอยู่กับโตโร่ตลอด
คุณแทนมีอะไรสารภาพไหมครับ
จังหวะมันเป๊ะเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่น่าเลยอยู่ด้วยกัน
ไฟมันดับพอดีผมก็รีบวิ่งแจ้นขึ้นไปเลย
อยู่ด้วยกันขนาด อยู่ด้วยกันขนาด
คีมี่นี่
นี่สายกดเลยนี่หว่า
คีมี่โคตรกดไว้เลยอะ
เฮ้ย
ท้องแข็ง
ไม่เป็นไรนะพี่พงษ์พี่พงษ์ไม่ใช่ศพไรญาติพี่พงษ์
impostor
ท้องแข็งเลย
เฮ้ย impostor ซ้ำอ่ะ
เอาไม่ตายฟรีวะ เออซ้ำรัวๆเลยเว้ย
รู้ไหมผมตายตรงไหน
ตรงไหน
ผมตายหน้ากล้องเลย
ดูกล้องดีกว่า
ผมตายอยู่ security อะ
น่าสงสาร
มีคนดูกล้อง
คากล้องเลย
กำลังวิ่งทำ quest กับเซโร่เลยแม่ง
อืม